อันนี้มันคือเป็นธูปสำหรับเสี่ยงโชคเนอะ
เลย เออ
เวลาจุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาเด้อ
อืม <laughs> อันนั้นร้านซ้ายหึงสามตูพุ่น
เหรอ
ตั้งใจในสิ่งดีๆที่นำเข้ามาอยู่ที่วัดป่าโพธิ์ทองหนองคำแสนแห่งนี้ด้วยความหักแพงระหว่างไทยลาว together นะก็ได้เด้อให้หักแพงกัน สมานสามัคคีกัน พี่น้องสองฝั่งขวาฝั่งซ้ายหักแพงกันได้ก็ได้เด้อ
อันนี้เป็นเลขมงคลนะครับที่ได้มาจากพานพุ่มที่เราเอาไปสักการะ พญานาคนะแล้วเขาก็ให้เป็นธูปแท่งธูปมาแล้วเราก็จุดครับ ซึ่งพอจุดลงมาแล้วเนี่ยเราก็ได้ตัวเลขซึ่งเป็นโชคลาภของเขาเนาะของใครของเราซึ่งแต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันอันนี้เลขของผมนะกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วนะเบอร์1แล้วก็ตามด้วยเบอร์7แล้วกำลังรออีกเลขหนึ่งครับเลขที่3อันนี้เป็นเลขของแอดมินอ้อยนะครับเบอร์1แล้วก็เบอร์6แล้วก็รอเลขอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับเลขที่3ขึ้นอยู่กันนะครับว่า ของใครจะแม่นกว่ากันนะ <laughs> แต่ที่แน่ๆคือเบอร์1เหมือนกันทั้งคู่เลยอ่ะ แล้วตอนท้ายคลิปจะมาเฉลยนะครับว่าเลข3ตัวของเราทั้งคู่เนี่ยคือเลขอะไร และคุณเชื่อไหมครับว่าการไปที่หนองคำแสงในครั้งนี้เราไปกันด้วย5คนครับก็คือมีน้องกี้น้องปูเป้แอดมินอ้อยไอ้น้องเองผมเองนะครับแล้วก็น้องตีครับ ไปด้วยกัน5คนครับแต่เมื่อ2วันก่อนนี้เองน้องปูเป้ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวครับ จากธูปนี้แหละ แล้วก็น้องตีในวันเดียวกันก็ถูกเลขท้าย3ตัวเยอะที่สุดเลยเหลือแต่เรา3ไอ้น้องครับ น้องกี้แอดมินอ้อยแล้วก็ผมเองยังไม่ถูกเลยแต่วันที่16มีนานี้ครับรู้กัน และที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะบอกเพื่อนๆที่ชอบสายมู ว่าที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำ เป็นที่กำเนิดของพ่อปู่ศรีสัตนคราช อยู่ที่วัดหนองคำแสน ห่างจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ประมาณแค่20กิโลเมตรเองครับ และก็ที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คนไทยและคนลาวชอบมาขอพรสักการะบูชาขอโชคขอลาภ ถ้าใครได้มาที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ขอเรียนเชิญนะครับให้มากราบไหว้สักการะบูชาที่วัดหนองคำแสนครับ เนี่ยคราวที่แล้วมาตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะแต่พอมาถึงแล้วทุกอย่างแบบเสร็จเรียบร้อยสวนสิ่งก่อสร้างนะฮะพญานาคองค์นี้ก็มีความรู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเต็มไปหมดเลยฮะที่นี่
วัดหนองคำแสน
ที่นี่วัดหนองคำแสนนะซึ่งตรงเนี้ยเป็นหนองน้ำ แล้วก็เป็นประตูไปสู่ที่เมืองไทยด้วยนะ
ไปติดซอยเพิ่น เกล็ดพญานาค 10,000
อยู่ตรงไหนฮะศาลาอยู่ตรงไหนอะ
สิสร้างอยู่บ่อนนั้นขั้นใดลงไปบ่อนซ้าเลย
อ๋อลงไปตรงหนองนั่นเลย
ใช่ เขียน
ตรงนี้หนองคำแสงเนี่ยเป็นบ่อนพญานาคที่ตรงไปกันกับที่เมืองไทยที่หนองคายตรงนั้นตรงเป็นทางเดียวกันที่เชื่อมไปถึงคำชะโนด
ใช่ คำชะโนด
ที่เมืองไทยนะ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอที่แสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together
เรามาสนับสนุนลาวเลย
วันเวลา
ลาวไทย together เป็นนักแปลออกมาว่าไทยกับลาวไปด้วยกัน ไปนำกัน เข้ามาภาษาบ้านเฮาเนาะ ไปนำกัน เพิ่นว่า ไปไสไปนำกัน เพิ่นว่า
จดจำรอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป
วัดนี้คนเยอะเนาะ
โดย หนองคำแสน
ทำไมอะ หนองคำแสง
โดยเจ้า
ที่นี่วัดหนองคำแสงเหรอ
แม่นแล้ว หนองคำแสนเจ้า
ทำไมถึงได้คนมาเยอะล่ะ
อ๋อ เพราะว่าที่นี่เป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ โดย
เมื่อกี้ที่วัดธงธาตุยังไม่เยอะเท่านี้เลยนะ
โดย เพราะว่าวัดธงธาตุเป็นสถานที่แบบว่าเป็นทางผ่านเจ้า อันนี้เป็นแบบว่าหนองคำแสนนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมโยงกับคำชะโนดเจ้า
วัดหนองคำแสง เมืองไซฟอง เป็นวัดที่เกี่ยวกับพญานาค ยุคเวียงจันทน์ศรีสัตนาค สมัยพระชัยเชษฐาธิราช ท่านได้ทรงสร้างพระพุทธรูป สถูป เจดีย์จำนวนมาก และมีเรื่องเล่าของหนองคำแสงว่าเป็นบ่อนที่กำเนิดของพญานาค พญาศรีสัตนาค ที่ขึ้นมาร่วมกันสร้างพระธาตุหลวง สมัยก่อนคนเราจะถ่อเรือไปตามสายน้ำนี้ จากหนองคำแสงไปถึงบึงธาตุหลวง ซึ่งเป็นสายน้ำที่เกี่ยวข้องกัน เกี่ยวกัน และเชื่อกันว่า บ่อน้ำนี้ หนองนี้ เป็นทางเดียวกันที่เชื่อมไปถึงวัดคำชะโนด และเป็นที่น่าแปลกใจ ในทุกๆวันศีล 15 ค่ำ ก็จะมีลูกไฟขึ้นมาที่เราเรียกกันว่าบั้งไฟพญานาค ไม่ต่างอะไรกับที่วัดคำชะโนด
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ
นี่เจอที่วังเวียงนะแต่มาเจอกันที่วัดธงธาตุอีกแล้ว
ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ
นะ FC แสดงว่าเราดวงสมพงษ์กันนะ
ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ
หวังว่าเราจำหน้ากันได้แล้วนะ ถ้าเราเจอกันครั้งที่3นี่เจอที่ไหนเนี่ย
ผจญภัยไปกับเธอฉันแสนด
อ๋อโอเค
ี
<laughs> ขอบใจหลาย
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน
ขอบคุณครับ โอ้ยสวยเลยอ่ะเหมือนเล่นน้ำเลยอ่ะ
แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชาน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 า วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำ รอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน
น้ำเยอะเนาะ
แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together แม้ว่าในบางครั้ง เราห่างกัน แต่ความ
เลขที่ออก 173 นะครับ แล้วของแอดมินอ้อยก็คือ 169 ครับ
ใจเธอยังอยู่
คราวหน้าเราจะไปไหน เราจะไปทำอะไร ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี
รอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้
สวัสดีครับ
จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.